นี้
บรรยากาศ
อืม
แสนอบอุ่น
บรรยากาศ อบอุ่นจริงหรือไม่
อืม
จริง
อบอ้าว
โอ้ <chuckles>
โอ้น่ากินมาก
ไงแซ่บไหม
อือหือ
เออ
อร่อยไหม
แซ่บแซ่บ
อืมอร่อยมาก
กินเลยกินเลย
อร่อยไหม
ไม่นะ
เอ้าเราทำทำไม
พอกิน
เอา
ก็พอกิน
ก็อยากให้กินไง จะได้ไม่หมด
แม่ทำอาหารอร่อยไหม
ไม่
แล้วทำทำไม
กินไม่ได้เลยอ่ะ
ทำทำไม
น้องโบยัง
ยกเลิกแผนวันนี้ค่ะบาย กลับบ้าน
น้องโบยังพูดเลย
ดูสิ รวมเพลงสวัสดีปีใหม่แกรมมี่โกลด์ซีรีส์สุนทราภรณ์ อันนี้ก็คือนางเกษียณแล้วจ้ะ
ครับ
นี่อันนี้ก็คือแฟนนาง
เขาเรียกว่าอะไรบราวนี่เหรอ
ทำไมเสียง
อันนี้ก็คือตัวนางนั่นเอง
บราวนี่
วันนี้ที่บ้านป่านะคะ มีจัดงาน เลี้ยงครอบครัวใดๆ ก็ต้องกลับมานะคะ ฉลองกับครอบครัว แต่ว่าตอนนี้ต้อง ทากระดองเต่าก่อนนะ แม่มานี่มาลูกมา เงาวับเลยอ่ะ ดูดิ หลังจากทาวาสลีนแล้วเงาวับ
สองอันเหรอ
อร่อยหรือหิวไม่รู้
สองหรือสาม
เขาเรียกสองตีนเนี่ยเหรอ
ไม่เค็ม
หึ
เขาเรียก
อ่ะ
ไม่ก็คือไม้นี่ไง มาขนของหรือเปล่า
แต่งตัววัยรุ่นเนาะ
ย ามเขาก็คงคิดอย่างนั้นน่ะ ใคร
หนูถ่ายมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่อาหัวเราะก็กากแล้ว
ไหนดูดิ
นี้
บรรยากาศ
อืม
แสนอบอุ่น
บรรยากาศ อบอุ่นจริงหรือไม่
อืม
จริง
แต่
อบอ้าว
โอ้
มันร้อนมากกว่านะหนู
<chuckles>
อบอ้าว
พี่ลีนี่
มันร้อนอย่างเห็นไหมแสงแดดจ้าเลย
พี่ลี
เอาพัดลมไหม
ไม่เอาหรอกลูกเราอยู่กับธรรมชาติ
โอ้โห
ธรรมชาติ พักเลียว
ธรรมชาติลงโทษไง
ใช่ค่ะ
ลุงเอารถนี้มาเลยอ่ะรถ
ลุงกางเต็นท์ให้เลยพี่พลดีมากเลยอ่ะ
กางเต็นท์ให้เสร็จเลย
เลิศมาก
กลัวร้อน
ดีมากเลยอ่ะ
ดีมากเป็นมูดบรรยากาศที่มาก
เพราะผมชอบกางเต็นท์
อันนี้เรียกว่าเอาไปออกไปข้างนอกไม่ใช่เหรอคอหมูย่างนะคะ
ได้ตัวมีขายตัว
เมนูแรกค่ะ
ที่
แล้วเมนูต่อไปเมนูอะไร
ขอมีดหน่อย
นี่เมนู
คะ
ก็นี่ไงมีหลายอย่างมีกุ้งม
เยอะ มากค่ะ
ขอีมีดหน่อย
อะไรอีก
ถังขาวอะ
สิคะ
อะไรนะคะ
มีดเขียงมาหั่นที่นี่เลยลูก
มีดเคียงมาแล้วแต่เหลือมีดอย่างเดียว
เดี๋ยวมีดมาให้
เดี๋ยวลุง
คอหมูย่างเอาเขียงมาวะฮะ
ต้อง แบ่ง ต้องแบ่งครึ่งย่าง
เอาเพลงฟังไหมเดี๋ยวจะเอาลำโพงบลูทูธมาให้
ได้เลยพี่สวัสดีปีใหม่
มา มา
เขาสวัสดีปีใหม่กันฉ่ำๆ
จัดไป
ก็วันนี้วันสวัสดีปีใหม่ไงจ๊ะ
อันนี้คือหนูต้องนั่งทำอะไรเหรอนาลีนั่ง
นั่งเป็นนี่ไงไม่ได้ทำคอนเทนต์หรอ
เป็น prop นั่งเป็น prop
อืม
นี่ไงเอาสากโอ้เอาเขียงมานี่เสร็จแล้วเยลีก็ไปนั่ง
นี่ไงพี่เขียง
อือหือครอบครัวแสน
นั่งเป็น prop
นี่อะไรอ๋อนี่กุ้งว่ะใช่ไหม
อบอุ่น
นั่งเป็น prop นะคะ
อืม
ให้กำลังใจอาในการ
อืม
ทำหมูคอหมูย่าง
กุ้งกุ้ง
ต้องให้เยลีนั่งมากไหม
อืม
น่ากินมาก
ก่อนก็ได้ลูกไปร้อนๆเนี่ย
โอ้
ระวังแมงวัน
ยแมงวัน แมงวันจ้า
ลืมเลย อันนี้หอยนะคะ หอยหวานนะคะ หอยหวานค่ะ
อ้าวยกหัว
หอยหวานค่ะ
ยกหัว
หอยหวาน
หอยหวาน
หอยหวานร้อน
นะลุงอ้วนชิมสิอร่อยไหมหอย หมึกกระดอง
ๆนี่หมึกกระดองนะคะ
อันนี้หั่น เนื้อ ปลาหมึกอร่อยมากเด้งดึง
ปลาหมึกหวาน
นั่นนะแม่เอามาให้
น้ำพริกจิ้มแจ่ว นี่มาแล้ว ขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก
โอ้ยนี่ต้องอย่างนี้นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
น้ำจิ้มแจ่ว
อย่างนี้เลยถ่ายรูปเลยค่ะ
กุ้ง
หอมไหม
หอมมาก
หอม
สีสวย
ก่อนลูก กินเลยกินเลย
อื
เป็นไง
ม
มัน
อาย่างเก่งไหม
เก่งมาก
<laughs>
อืม you see
กินเลยโอ้ยอย่างเงี้ยพอดีเลย
อืม
แห้งๆไม่แห้งมาก
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
โอ้น่ากินมาก
ไงแซ่บไหม
อื
เออ
ม
อร่อยไหม
แซ่บแซ่บ
อืมอร่อยมาก
กินเลยกินเลย
โอ้ โอ้ย โอ้โห
โอ
โอ้อันนี้น่ากินมาก
้
กินเลยลูก
เอาไปให้อา
เอาเลยหนูกินเลยลูก ที่ลงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้
เร็ว เร็ว
โอ้ยดูไข่ค่ะ
react
ไข่เยอะมากเลยนะคะ
อุ้ย
อร่อยมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่มีตัวเนื้ออีกตัวเนื้อ
พอแล้วลูกหนูกินเลย
โอ้โห
ดึงดึงเลยอ่ะ
อืม
อร่อยว่ะ
อร่อยมาก อยากกินอีกอยากกินอีกขอกินด้วยได้ไหม
กินเลยกินเลย หมดหรือยังคะ
ไก่อร่อยไหมจ๊ะ
อะไรอะคะ
อร่อย
อุ้ย
อันนี้กำลังแทะไก่
ดูอันนี้น่าอร่อยอ่ะ
ประสบความสุขความสำเร็จนะรวยๆเฮงๆปังๆ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ ภาพแข็งแรงนะพี่อ้วนพี่ล
อ่าได้ขอบคุณมากเลย
ี ขอให้มีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนา
เอามา
เอาสุขภาพแข็งแรงแล้วกันเนาะ
โอเค
สุขภาพแข็งแรงทำทุกอย่างได้หมด
เช่นกันนะขอสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกคน
จ้ะ เฮงๆรวยๆวันนี้วันดีนะ
เฮงๆเลยๆกันทุกคนนะโอ้โห
ต้อนรับปีใหม่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้า
วันนี้ขอบคุณมากเลย
พรุ่งนี้
มาทุกๆคน
วันนี้ขอบคุณมากเลย
เอานี่เอาขนมปังไปให้หลาน เอาอีกแล้ว
อร่อยเวอร์
ขอบคุณค่ะ
เฮงๆรวยๆจ้า
พรุ่งนี้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ นะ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 เอาเลยแล้วพรุ่งนี้จะมีคนเป็นเศรษฐี
จ้า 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 อย่าลืมกันละกันถ้าถูกรางวัล
เออ
สงสัย
เย้ Happy New Year.